อ่า นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับแซ่บอีหลีนะครับ นี่คือ อ่า ผมลองคิดสูตร ตั้งแต่เป็นเด็กนะครับ ที่เคยอยู่กับปู่กับย่ามานะครับ นี่คือน้ำพริกนะครับ เป็นน้ำพริกหอมครับ เป็นน้ำพริกหอมแดงนะครับ ผมก็เลยตำเอง ไม่รู้ว่าจะใส่อะไรบ้างนะครับ ผมก็ใส่เท่าที่ผมนึกได้นะครับ ก็เครื่องปรุงนะครับ ใส่มะนาว ใส่พริกนะครับ ตำพริกนะครับ ใส่รสดีนะครับ ใส่เกลือนะครับ ใส่น้ำปลา แล้วก็ใส่แม็กกี้ แล้วก็ใส่ปลาร้านะครับ ก็ตามพอสมควรนะครับ แซ่บอีหลีนะครับ จ้ำกับข้าวเหนียวนะครับ ขอลองญาตจ้ำสักคำนะครับ น้ำลายฟูปากแล้วนะครับ อือหือแซ่บอะ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงไงผมขอรับประทานก่อนนะครับ ไม่ไหวแล้ว อร่อยครับ